4วันเกิดดวงแข็ง ผีกลัว คนกลัว ดุจริง ผียังกลัว คนกากบาทกลางฝ่ามือ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ ในหัวข้อ 4 วันเกิดดวงแข็ง ผีกลัว คนกลัว ดุจริง ผียังกลัว คนกากบาทกลางฝ่ามือ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะคะ ฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ดวงชะตาฟ้ากำหนด สิ่งดีๆ ถูกกำหนดมาแล้วสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หรือเครื่องหมาย X กากบาทกลางหัวใจ วันนี้เราจะพามาดูดวงชะตา ของคนที่เกิด4วันเกิด ดวงแข็ง ผีกลัว คนกลัว ดุจริงผียังกลัว คนกากบาทกลางหัวใจ คนลายมือกากบาท เปรียบเหมือนคนที่มีลักษณะเซนส์หรือว่าไม่เคยกลัวเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับ บอกได้เลยค่ะว่า4วันเกิดนี้ ดวงแข็งสุดๆ สายลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ผียังกลัว แล้วคนจะไม่กลัวได้อย่างไร คนยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก แต่สายลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ4วันเกิดนี้ ผีไม่กลัว ปัญหาต่างๆก็เช่นกัน ไม่ได้กลัวเลย เพราะว่าเราเจอกันอยู่แล้ว หนักหน่วง เจ็บปวด รวดร้าว แสนทุกข์ทรมาน เจอกันมาหมดแล้ว ประเดประดังเข้ามา แทบทนไม่ไหว มันเหมือนกับมีอะไร มากดเอาไว้ เหมือนมีมนต์ บุตรเขาจะมาก็มา แบบไม่ทันตั้งตัว เป็นเรื่องที่เป็นอันตรายเป็นอย่างมากสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือสำหรับ4วันเกิด ไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น คนเกิดวันแรก คือวันอังคาร คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คนวันอังคาร ดวงชะตา กับเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวอาถรรพ์ เรื่องราวเพศภัย ประเดประดังเข้ามา ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง มุ่งตรงไปข้างหน้า ซึ่งคุณไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความกลัวกับเรื่องราวต่างๆ พูดถึงพูดผีวิญญาณร้าย ติดตัวท่านมา ท่านก็ต้องมุ่งมั่น เอาจริงเอาจัง มุ่งไปข้างหน้า สิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นไปได้ อย่าไปเจอมันค่ะ แต่ว่าถ้าท่านไม่กลัว ก็ถูกต้องแล้ว คนลายมือกากบาท อย่าไปกลัวกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ในชะตาชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเพศภัยต่างๆ ไม่ว่าท่านจะตั้งจิต มีของเก่าของศักดิ์สิทธิ์ ตาที่สาม มองเห็นอะไรบางอย่าง มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น บางคนอาจจะบอกว่าจริงหรือเปล่า ขอบอกได้เลยค่ะว่า สิ่งเหล่านี้ใครไม่เห็น ไม่เชื่อ มันมีอยู่จริงๆค่ะ ท่านจะสัมผัสได้ มันจะมาเอง มากระซิบข้างหูบ้าง ว่าคนนี้เป็นคนไม่ดี อย่าพูดอย่างนี้เลย มันมีเซนส์ เหมือนกับมีครูบาอาจารย์ คอยบอกกล่าว ขอให้เล่าเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ เหมือนป้องกัน มีครูบาอาจารย์ปกปักรักษา คนเกิดวันอังคารนี้ยังเป็นคนดวงแข็ง มีเทวดาคุ้มครอง ลางสังหรณ์แม่น เป็นบุคคลที่เสียสละความสุขของตัวเอง เพื่อคนอื่นได้ ชอบอาสา ทำกิจการใด มักทุ่มเท ในการกระทำมากกว่าทำในกรอบ ในระเบียบแบบแผน ห่วงธุรกิจของคนอื่นมากกว่าตนเอง คนเกิดวันนี้ชอบแสดงความเป็นใหญ่ ให้ผู้คนเกรงขาม บางครั้งอาจจะดูภายนอก เหมือนคนหยิ่งผยอง หากได้รับคำเยินยอแล้ว อาจจะหลงลืมตัวเลยก็ได้ ต้องระมัดระวัง เพราะคนที่คิดร้ายนั้น มักจะป้อยอ คนที่เกิดในวันอังคาร ทำให้หลงไหล ยอมทำโน่นทำนี่ให้ โดยไม่คิด คนวันอังคารจัดเป็นผู้เฉลียวฉลาด เพียบพร้อมด้วยไหวพริบ แต่ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกอะไรได้นาน ทั้งความไม่พอใจ มักแสดงออกทางสีหน้าได้ตลอด เป็นคนใจคออาจหาญชาญชัย เกินตัวเอง จึงประสบความผิดหวังอยู่เสมอ คนเกิดวันที่สองคือวันพุธ คนกากบาทกลางฝ่ามือ คนเกิดวันพุธดวงแข็งมาก มีอำนาจบารมี วาสนา รับทรัพย์ รวย รับโชคสมหวังดั่งใจหมาย คนเกิดวันนี้มีอำนาจวาสนา และเจอเรื่องราวต่างๆเข้ามารุมเร้า คนลายมือกากบาท 80% เจอหมด อีก 20% จะไม่เคยเจอ น้อยมากๆ ถ้าท่านบอกว่าเรามีกากบาทนี้ตรงกลางหัวใจ และเราไม่เคยเจออะไรเลย ไม่เคยมีอะไรกับเขาเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย ท่านมาแปลกแล้ว ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี อย่าไปแตะต้องดีที่สุด แต่ว่าคนเกิดวันพุธไม่เคยกลัวอะไรเลย ถึงแม้ปัญหาต่างๆที่กำลังจะเข้ามา พูดผีปีศาจ วิญญาณร้าย เข้ามาสิงสู่ด้วยซ้ำ หากเราไม่เปิดอนุญาต เองก็เข้ามาไม่ได้ มันมีกฎของเขาอยู่ บอกได้เลยว่า เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในโชคชะตาของคนลายมือกากบาท มันจูนกันติดจริงๆ แต่ว่าเองไม่รับ เองก็เข้ามาไม่ได้ ถ้าท่านอนุญาต ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าเขาก็จะเข้ามาได้ แต่ว่าเขาจะเข้ามาหรือ เขาก็ยังกลัว การที่อะไรจะเข้ามาสิงตัวท่าน หรือมาแฝง มันไม่ได้ง่ายนะ มันต้องอนุญาตก่อน เพราะฉะนั้นคำพูดของท่าน คำจาของท่าน ปิดวาจาให้เรียบ อย่าพูดเล่น คนเกิดวันพุธ เป็นคนใจดี เด็ดขาด เด็ดเดี่ยว ท้าทาย มีเส้นแรงกับเรื่องลี้ลับ ห้ามเปิดรับเด็ดขาดนะคะ บอกไว้เลยว่า อย่าเปิดรับกับเรื่องราวลี้ลับที่เขาเข้ามาทัก ถึงแม้คนเกิดวันพุธจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ก็ควรที่จะระมัดระวังตัวเองให้มากๆ คนเกิดวันที่3คือคนเกิดวันศุกร์ คนกากบาทกลางฝ่ามือ ดวงแข็ง อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตามุ่งมั่น เอาจริงเอาจังไปข้างหน้า ปัญหาต่างๆเกิดขึ้น ท่านมุ่งมั่นอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ท่านหนีไม่พ้นค่ะ คนลายมือกากบาท เข้ามาแน่ ไม่ต้องห่วง ดวงท่านใหญ่ อำนาจบารมีวาสนา ไม่มีอะไรต้องกลัว ในเมื่อทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าว ก็สู้กลับสิ ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะ ท่านมีอยู่อย่างเดียว คือสู้ตายค่ะ ไอ้ของพวกนี้ มันกลัวคนสู้ตายมากที่สุด เพราะว่าไม่มีอะไรต้องเสีย ท่านไม่ต้องกลัว เพราะดวงท่านแข็ง แต่ว่าท่านอย่าจิตตกเท่านั้นเอง เขาเข้ามายังไง ท่านก็จัดแจงให้ถูกที่ มาแบบนี้เราต้องรับมือให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลี้ลับ พูดผีปีศาจ ถ้าท่านเห็นด้วยตา เห็นด้วยจิต หรือว่ามีพรายกระซิบ ถ้ารู้ดีว่าเป็นอย่างไร ท่านจะต้องระแวดระวัง ต้องสู้กับมันค่ะ คนวันศุกร์ไม่กลัวอยู่แล้ว คนเกิดวันนี้ ใจใหญ่ เด็ดเดี่ยว ห้าวหาญ ฉลาดแหลมคม มีสติปัญญากล้าได้กล้าเสีย ถึงแม้ว่าท่านจะไม่กลัว แต่มันเป็นการปะทะสิ่งที่เรามองไม่เห็น เราจะเสียเปรียบทันทีค่ะ ให้หยุดหลบทันทีนะคะ เพราะถ้าเราอยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุข เราอยากจะร่ำรวย ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า เพราะฉะนั้นท่านอย่าไปสู้กับมัน ของเหล่านี้ควรนั่งกรรมฐาน สวดมนต์จะเป็นการดีค่ะ และคนเกิดวันสุดท้ายคือวันเสาร์ วันเสาร์คนกากบาทกลางฝ่ามือ ชอบความเป็นใหญ่เหนือผู้อื่น หากได้รับยศหรือมีการยกย่อง ก็ยิ่งแสดงอาการเห่อ เบ่งรัศมีขึ้น มักเป็นคนชอบหวาดระแวง ค่อนข้างคิดมาก ภัยมา มักจะสะดุ้ง เป็นคนมีฝีปากผงผาง บางครั้งบ้าบิ่นแบบขวานผ่าซาก มีเหลี่ยมทันคน หากขาดการศึกษาและขาดธรรมะ ยึดเหนี่ยวจิตใจ จะเป็นคนสามหาว แก้ตัวอย่างสำคัญ เป็นคนไม่ยอมเอาเปรียบใคร และไม่ยอมเสียเปรียบใครด้วย คนเกิดวันเสาร์ส่วนมาก เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยงเมื่อถูกเยินยอ มีอุบาย กลมารยา ชอบแสดงการโอ้อวด ทำอะไรไม่ยั่งยืน คนเกิดวันนี้ ดวงแข็ง ใจเด็ด พร้อมที่จะไขว้กับปัญหาต่างๆ ยังเก่งไม่พอ ไม่ใช่เราไม่เก่ง แต่ว่าเรามีขอบเขตของเรา เราต้องรู้ขอบเขตของเราด้วย ว่าเราจะไปณจุดแห่งนี้ได้ไหม คนเกิดวันเสาร์ดวงแข็ง อำนาจบารมี วาสนา ท่านไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น ปีศาจ วิญญาณร้าย เข้ามายืนกันต่อหน้า ท่านก็จะพูดแค่ว่า จะนอน อย่ามายุ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นประเดประดังเข้ามา เป็นทางด้านเรื่องดีๆ ไม่ใช่ว่า เรื่องพูดผีปีศาจจะเป็นเรื่องร้ายตลอดไป เข้ามามีโชคจริง แต่ว่ามันจะสู่พลังของเรา คือท่านจะมีเงินมีทอง แต่ท่านจะสุขภาพไม่ค่อยดี ท่านจะต้องระวัง ถึงแม้ว่าท่านจะไม่กลัว ท่านจะเจอปัญหาต่างๆเข้ามา ทำให้ท่านรู้สึกว่ามันมีโชค มีลาภนะ มันมีเงินมีทองเข้ามานะ ไม่ได้เด็ดขาด อย่ายอมก้มหัวให้ใคร คนลายมือกากบาท ให้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรที่จะเข้ามา เขาจะกลัวยำเกรง ในบารมีของตัวท่าน ดวงชะตาจะเปิด ลุล่วงสมหวัง ดั่งใจหมาย และดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์แข็งเป็นอย่างมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ความสุขความเจริญ เกิดขึ้นได้สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทั้ง4วันนี้ ไม่เคยกลัวอะไร ขอให้ท่านประสบความสำเร็จดังใจหมายราบรื่นในชีวิต และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ